พูดดังๆได้ค่ะ
ว้าว
เหมือนเราทำผิดเลยอะเราจะมาแถลงการอะไรสักอย่าง
เอาล่ะโดนโดน
แถลงการเอาล่ะ
อะไรนะคะ
อ่าพี่ก็พาทักทายทักทายสวัสดีทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟพันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ก็นำทีมนะคะน้องๆจากซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะคะ
The Rebound
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีใจนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ คือซีรีส์เรื่องนี้เราซุ่มทำกันมาอย่างยาวนาน แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่นะฮะจะได้ออกสู่สายตาประชาชนนะจากได้จะได้ออกสู่สายตาแฟนๆของมินปิงนะของน้ำมนต์ของแฟรงค์ของทุกๆคนก็เลยตื่นเต้นนะฮะแต่ก็มั่นใจนะฮะมั่นใจว่าซีรีส์
มาก
The Rebound เกมนี้เพื่อนายเนี่ยจะต้องโดนใจทุกคนแน่นอนเพราะเรามั่นใจในทั้งคุณภาพนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเราเนี่ยจัดเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ปังๆค่ะ
เอ
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเดี๋ยวให้พี่โยเล่าดีกว่าพี่โยเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้ค่ะ
ครับ เรื่องนี้นะครับคือพี่โยกับพี่กอล์ฟมาเป็น Executive Producer นะครับก็ขอบคุณวิวอ่า Original นะครับที่มอบหมายให้ทาง Audis นะครับเป็นผู้ผลิตเรื่องนี้คือเรื่องนี้ตั้งต้นเป็น วายที่เป็น Original นะครับคือไม่มีบทมาก่อนแล้วก็เกิดจากไอเดียของทางวิวอยากทำซีรีส์ วายที่แตกต่างไปจาก วายทั่วไปก็มีการตั้งต้นว่าอยากทำซีรีส์ วายที่เป็นบาสเป็นตัวตั้งต้นว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของทีมบาสโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับซึ่งนำโดยกัปตันเซน
ปิงกัปตันเซนกัปตันเซน
กัปตันเซนคือน้องปิงเนี่ยนะครับก็กำลังจะถูกยุบชมรมภายในหนึ่งปีแล้วก็สถานการณ์คือเขาต้องทำชมรมนี้ให้เข้ารอบให้ได้เพื่อที่ว่าจะทำให้ชมรมนี้ได้อยู่ต่อซึ่งก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ตัวกัปตันเซนเนี่ยต้องไปหาทีมมาร่วมร่วมทีมกันแล้วก็ต้องหาโค้ชที่จะต้องเก่งมากซึ่งก็คือ ก็คือได้โค้ชมาก่อนนะก็คือได้พี่ชินชินวุฒิเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตแชมป์บาสเก่าแล้วก็
พี่ชิน
ที่หันหลังให้กับวงการบาสไปแล้วด้วยปมอะไรบางอย่างแล้วก็ไปควานหาคนที่เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง พี เอ็ม
พี เอฟพี
ไม่ใช่เป็นพี
เอฟ
เอฟ พี เอฟ
อ๋อ พีเอฟ
พี เอฟ
เขียน บทเอง
Power Forward เป็น Power Forward ครับ
เขียนบทเอง พี เอฟ คือ Power Forward คือคนที่สามารถที่จะเก่งตำแหน่ง Rebound ก็คือตำแหน่งที่จะแบบว่าเปลี่ยนแต้มหรือเปลี่ยนเกมได้นะครับก็คือจะเป็นน้องริวนั่นเองนะครับก็คือเล่นโดยน้องมีนนั่นเองที่เข้ามาร่วมทีมแต่ในเกมการแข่งขันนี้มันดันมีความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนที่มีเบื้องหลังอะไรกันมาก่อน อ่า
จบแล้วจบได้ อี พี แรกจบแล้วฮะ
น้องมีน้องปิงไหม
ครับผม
อ่า
ครับผมก็
ริวกับเซน
ครับก็รู้สึก
ระเบิดไปแล้วระเบิด
อ่ะผมปิงนะครับรับบทเป็นเซนนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่มีนเป็นเรื่องที่สามแล้วนะครับ ก็อ่า คือ เรื่องที่สามก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ แต่เรื่องเนี้ยแบบว่าคือปิงจะแบบว่ามีความโตขึ้นมาอีกนะเพราะว่าแบบว่ามีกัปตันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นแล้วเหมือนแบบกัปตันขนาดไหนเลยก็ไม่รู้ว่าจะเขินตัวเองขนาดไหนหรือเปล่า แต่ก็พยายามแบบว่าเป็นกัปตันที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ อ่าฝากด้วยครับ
ครับผม แล้วมีนะครับผมรับบทเป็นริวครับผมก็เป็นนักบาสที่เคย ร่วมทีมกันมาก่อนแล้วก็อ่าออกไปเพราะมีปัญหาบางอย่างครับผมเลยทำให้ต้องออกจากทีมโรงเรียนครับผมแล้วก็ได้กลับมาเล่นกับทีมเรียนอีกครั้งแล้วก็อ่าฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับผมก็อ่าจริงๆมีเป็น part แบบพี่ชายด้วยคือพี่น้ำมนต์
อ่า
ก็อันนี้จะเป็นอีก part หนึ่งเลยที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ซึ่งจะเป็น part ที่แบบดุเดือดเข้มข้นกว่าในโรงเรียนแน่นอนครับ
อ่าเป็นพี่ชายเฉยๆหรือเปล่าครับ
เป็น เป็นพี่ชายดีไหม
พี่ชายครับเป็นพี่ชายครับเป็นพี่ชายที่
take care ดีมาก
ใช่ครับ
เอ็นดูเกินพี่ชายไหม
ก็คือถ้าไม่มีผมเขาก็ไม่มีเขาอยู่
อ่า
ประมาณนี้
เราจะ spoil อะไรก่อน
<laughs> ให้ติดตามนะไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะครับ ที่มีเรื่องพันตู ฝั่งนี้ก็มีเรื่องพันตูด้วยเหมือนกันอ่า
ครับผมสวัสดีครับผมแฟรงค์คณสวรรค์นะครับรับบทเป็นอะตอมครับในเรื่องนี้ ก็คือตัวอะตอมเนี่ยจะเป็นคอยที่มาทำให้เขาเนี่ยหึงหวงกัน แล้วก็เกิดความแบบว่าแสดงออก ทางด้านแบบอารมณ์
เป็นตัวเร่งเหรอแฟรงค์เป็นตัวเร่ง
อ่าใช่ครับเป็นตัวเหมือนแบบจุดชนวนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาหึง
เป็นตัวทำให้เขารักกันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่บอกไม่บอกครับไม่บอก
จบแล้วนะ
อ่าถ้าบอกก็คือจบแล้วนะ
แล้วก็มี
แต่เราได้ตามใช่ไหมคะ
เล่น
เฮ้ย
เล่นไหม
เอ๊ะ
ครับผม
ครับผมเฟิร์สณัฐวัฒน์นะครับ ก็ในเรื่องรับบทเป็นเฟิร์สครับเฟิร์สก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นรุ่นน้องของพี่เซนที่สนิทด้วยกันคือในทีมเราเนี่ย จะเหมือนจะโดนยกไงฮะแล้วก็เลย พยายามทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมอยู่ต่อได้ และจริงๆนี่คือใน ทีมของเรายังมีผู้จัดการกับโค้ชนะที่ ไม่สะดวก
เอมี่
ก็คือพี่เอมี่กับพี่ชิน ใช่
ติดภารกิจ
ติดภารกิจนิดหน่อยเสียดายเลย
พี่อ่าพี่กอล์ฟคะพอเป็นเรื่องบาสเนี่ยนึกถึงหน้าน้องมีนก่อน
กลับคืนกลับคืน
มากับคืนกับคืน
ก็ก็ต้องบอกเลยนะครับพอได้พอพี่ได้รับโจทย์จากทางวิวว่าต้องทำซีรีส์วายบาสเกตบอลเนี่ยคิดถึงคนเดียวเลยค่ะก็คือน้องมีนนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เลยพยายามบอกทางเสนอทางวิวไปว่าต้องเป็นคู่มีนปิงนะพี่รู้สึกว่าถ้าถ้าไม่ได้คู่นี้พี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบการเล่นบาสแต่กลัวจะไม่สมจริงเพราะฉะนั้นจริงๆไม่อยากทำงานเหนื่อยมากอะค่ะเพราะถ้าได้น้องมีนมาเนี่ยเรียกว่า
คุ้ม
คุ้มมากเพราะว่ามีนเนี่ยนอกจากจะตัวเองจะเล่นบาสแล้วนะคะ
ยังต้อง
ยังต้องสอนบาสคนอื่นด้วยนะฮะต้องคอยดูแลลูกทีมน้องๆอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็ต้องขอบคุณน้องมีนด้วยนะคะที่มาช่วยแบบเป็นทุกอย่างให้กองนี้แล้วจริงๆ
ยินดีมากครับยินดีมาก
คือคนอื่นเนี่ยเล่นเสร็จปุ๊บได้พักแต่น้องบีเล่นเสร็จปุ๊บต้องอยู่โค้ชให้คนอื่นต่อ
ใช่ โค้ชให้น้องปิงต่อ
อ่า
แสดงว่าได้มีมาช่วยมันก็จะทำให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอได้ได้น้องมีนมาทำให้ซีรีส์เนี่ยการถ่ายทำเนี่ยง่ายขึ้นและตัวเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเราในการถ่ายทำได้ด้วยค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้มันมันเรื่องที่แบบเป็นคนเนิร์ดบาสนะครับต้องเป็นคนที่เชื่อในพลังของบาสจริงแล้วการที่ได้น้องน้องมีนมาเล่นเนี่ยมันช่วยทำให้ shape energy หรือว่า shape บรรยากาศของคนที่แบบรักบาสจริงๆในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อย่างนี้พอแบบถ่ายเสร็จแล้วก็ฟอร์มทีมแข่งบาสเลยนะ
ก็ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้น้องปิงก็เก่งบาสแล้วนะคะ
ต้องด้วยเหรอ
ที่เป็นผู้จัดการทีมแล้วกันนะคะ
แต่งตัวมาเป็นลูกบาสวันนี้
ถามเลยว่านอกจากบาสแล้วอะค่ะมันมีแบบอะไรที่เป็นของของซีรีส์ของบาส
ก็คือแน่ๆเลยนะครับว่าบาสเกตบอลที่อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่บาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยมนะคะไม่ใช่เรายังมีบาสเกตบอลที่อยู่นอกรั้วโรงเรียนอีกนะฮะจะเป็นอีกวงการหนึ่งซึ่งทางคุณริวนะฮะน้องมีนเนี่ยไป run วงการพนันบาสเกตบอลด้วย
อ่า
ซึ่งเราก็จะเห็นในในตัวอย่างแล้วนะว่ามันจะมีแบบแข่งอยู่ในกรงกลางสายฝนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของฝั่งน้องมีนแล้วก็นะน้องน้ำมนต์
น้อง น้ำหมด
ก็จะอยู่โลกนั้นส่วนฝั่งนี้ก็อยู่อีกโลกหนึ่งบาสโรงเรียนมัธยมปลายค่ะ
มีครับ
ผมว่าจบเรื่องแล้ว
ตอนนี้เราเล่าจบเรื่องหมดแล้วนะคะ
คือคือจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเป็นซีรีส์วายมัธยมปลายแต่ว่าด้วยความที่เล่าเรื่องอีกโลกหนึ่งด้วยครับก็จะมี part ที่มีความ
ครับ
มีทั้งความแซ่บความลุ้นระทึกอะไรต่างๆนานาครับก็ฝากติดตามครบรสแน่นอน
จริงๆแล้วถ้าเห็นจาก teaser แล้วก็ trailer เราจะเห็นว่าแซบไม่แซบอยู่ที่น้องมีนไม่เคยใส่เสื้อเลยนะคะ จริงๆก็
ฝ่าย costume บอกว่าทำงานง่ายมาก
นะเพราะว่าก่อนเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีฉากถอดเสื้อนะหันไปอีกทีน้องมีนหายไปแล้วก็จะไปปั๊มอยู่นะปั๊มปั๊มอยู่ข้างๆฉากตรงนั้น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกันหมด
ใช่
ฝั่งนี้ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
อากาศมันร้อนครับเป็น part อากาศร้อนใช่ครับ
อากาศร้อนเนาะใช่
part แบบฝนตกอากาศร้อน
อืม ค่ะ
ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆนะครับ ขอทุกคนด้วยนะครับ
หนักใจเรื่องอะไรกันบ้างไหมอยากฝั่งนู้นก็แบบ
หนักใจไหม
เพราะว่าต้องโชว์ต้องโชว์
มีเงินหนักใจ
อ๋อก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับเพราะแบบเหมือน
เพราะคนดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับหมายถึงว่าก็อยากให้มันเป็นเข้ากับ character ด้วยเพราะ character เราก็ยังเด็กอยู่เราไม่ได้จำเป็นต้องแบบ กล้ามเนื้อต้องดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตาม character ครับ ครับ
เป็นยังไง ผ่านไหมลูก
คุณผ่านไหม ผมผ่านตั้งแต่เรื่องแรก
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วนะคะฝั่งนี้นะคะมีแบบว่าเรื่องไหนที่ต้องแบบ ซ้อมกันพิเศษเพื่อเข้าของคุณบ้าง ฝั่งนี้ก็ได้โดน
ก็ ก็ซุ่มซ้อมเยอะครับผมก็
เพราะจริงๆมัน ไม่ใช่นักบาสกันมาน้องๆอันนี้ก็นักบอลอันนี้ก็นักบอล ใช่ไหมนี่ก็เตะบอล
เราไม่ถึงว่าซุ่มซ้อมนอกเรื่องอะไรเงี้ย
ต้องซ้อม
อ๋อแบบฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฝึกซ้อมบาส
อ๋อก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็
ไม่ต้องที่ถูกแค่ซ้อมบาสอย่างเดียว
ก็เนี่ยผม
สอนสอน เขาสอนรัก
ทำงานหนักขึ้นนะที่เรา
ก็
ดุไหม พี่มินดุไหม
ไม่ดุครับไม่ดุก็ สอนแล้วแบบว่า ได้แบบอะไรอ่ะแบบทำได้ได้ภาพสวยอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องแฟงต้องซ้อมต้องซ้อมนอกรอบก่อนมาเข้าถ่าย
ใช่ครับคือคือผมค่อนข้างซ้อมเอ่อรอบนอกไปด้วยแบบว่าต้องไปหัดแบบว่าพื้นฐานบาสแรกๆเลยพอไปในหน้าเซตปุ๊บก็จะมีพี่มีนคอยมาช่วยแบบว่าเฮ้ยท่านี้ต้องเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่มีน ถนัดจริง ก็คือแบบคอยช่วยทุกคนในกองเลย
ผมก็เหมือนกันครับก็ไม่มีพื้นฐานบาสเลย ก็ได้พี่มีนคอยช่วยทำให้เวลาถ่ายทำง่ายยิ่งขึ้น
ใช่
ทีมน้องสาวคนนี้เป็นไงคะทีมบาสหลังจากที่ถ่าย
ก็ด้วยความที่เหมือนพื้นฐานเป็นนักกีฬาแล้วด้วยแล้วยิ่งเป็นผู้ชายด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าสอนง่ายครับแล้วน้องแบบ enjoy ในการเล่นบาสกับมีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ใครเก่งสุดเออใครเก่งสุด
เท่ากันปะเท่ากัน
ปิงปิงไหม
ให้ให้คะแนนลำเอียงได้
อ่า ให้ใครดี
ให้ใครดี
ก็ถ้าสมมติว่าให้ให้ชูดอะให้ให้
อ่า
คือถ้าที่เห็นในหนังพี่ต้องบอกเรื่องนี้นึงว่าเห็นในหนังที่ปิงชุดดีๆสวยๆเนี่ยนะคะเพราะว่าปิงเขาไม่ยอมถ้าเขาชุดไม่ลงเขาจะไม่ยอมให้เลิกถ่าย
อันนี้จริง
จริง
เขาอีกเขาอีกเขาอีกจนแบบปิงคะพี่แบบว่าจะเลิกกองแล้วขออีกขออีกเอาจนได้อะเอาจนได้
เอานี่แข่ง เล่นเกมนะคะ
เขาไม่ยอมค่ะเขากลัวเดี๋ยวเขาชุดไม่สวย
ไอ้ต้องมีน้องตี
เขาที่โอปา
ครับ
เพราะว่าจะคนไม่ได้ดูแล้ว
ก็คงต้องฝากนะฮะการที่เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยจะดังได้จะปังได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักแสดงเล่นดีหรือว่า production ที่เต็มที่เราต้องฝากกำลังใจจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะว่าที่รู้นะคะว่าเราก็อยากให้ซีรีส์ของเราปังแต่มันจะปังได้มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันก็ต้องอยู่ที่ทุกคนด้วยก็ฝาก The Rebound Series นะเกมนี้เพื่อนายไปด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นขออนุญาตเติมนิดนึงเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ของไทยนะครับที่ออกอากาศครั้ง week ละสอง อี พี สิบเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยนะครับก็คือจะได้ดูกันอ่า week ละสอง อี พี เต็มอิ่มนะครับ
อิ่ม
หกสัปดาห์เท่านั้นนะครับที่เราจะได้มีความสุขกับ The Rebound Series ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคะ ขอถ่ายรูปได้นะคะ
มีสิ่งเลย
ไม่แต่เขาถ่ายรูปก่อน
ของตรงนี้นะคะ
ต้องโดนครับพี่ก๊อฟ
ของตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ต่อนะคะ
ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
เอาต่อกล้องนี้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะตรงนี้นะก่อนนะ ขอขอตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ ของตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามขอด้านบนฝั่งนี้ด้วยนะคะด้านนี้นะคะเอาเดี๋ยว
อนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
เราทำท่าอะไรเราไปท่าวิวไหม
สองสาม กล้องนะคะ
ขอท่าวิวหนึ่งท่าด้วยครับ วิววิว
ถูกไหม
ทั้ง
ไม่ใช่
แม่หันแม่หันออก
ไม่อันนี้ก็วิวนะ อันนี้ก็มีคนวิวนะต้องถามวิวก่อน
อ้าววิวโอเคความมา
ข้างไหนความความความ
ชอบนะ
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งมาหนึ่งสอง